อยู่สามท่านนะคะสำหรับหลักสูตรอริยปัญญาตรีนะคะก็เราเราจะสอบหลักสูตรอริยปัญญาตรีก่อนนะคะสำหรับอริยปัญญาโทให้พิมพ์ชื่อสกุล
ค่ะ
ที่ ที่ท่านลงทะเบียนมาในแชทซูมด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ตรวจสอบค่ะตอนนี้มีอริยปัญญาตรีน่าจะมีสองท่านนะคะ ค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะขอ
เชิญท่านแรกก่อนค่ะเชิญค่ะ
ออนขอโอกาสค่ะ
ค่ะออน
เรียนครูนิดหน่อยค่ะทางบ้านนะคะ มี ครูจิ๊บนะคะที่จะขอสอบจบอริยปัญญาตรีแล้วก็ วันมาฆะค่ะที่ลงชื่อไว้แล้วก็ตอนนี้พี่โอก็เข้ามาในซูมแล้วนะคะเราจะให้พี่โอก่อนไหมคะหรือว่าจะเรียงแบบไหนดี
ของพี่โอจะเป็นคลิปนะคะก็น่าจะเป็นพี่โอก่อนเอาอย่างนี้นะคะในสามท่านนี้เราจะจะสลับซูมกับทางบ้านนะคะพี่โอเสร็จก็จะมาที่ภูผาฟ้าน้ำแล้วก็จะแล้วก็จะกลับไปที่ กิฟขวัญชวนไพรนะคะ และก็มาที่ทางภูผาฟ้าน้ำแล้วก็ไปที่วันมาฆะนะคะพี่น้องจะได้เตรียมตัวได้ด้วยนะคะค่ะ ค่ะเชิญเชิญคลิปของพี่โอได้เลยค่ะเพราะว่าพี่โอส่งมาเป็นคลิปนะคะ ทางภูผาฟ้าน้ำช่วยเปิดให้ได้ไหมคะหรือพี่โอจะเปิดเองนะคะ
กล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ
ค่ะเชิญพี่โอเลยค่ะ
คารวะครูและเจริญธรรม พี่น้องแพทย์วิถีธรรมทุกท่านค่ะ ชื่อสุกัญญามโนบาลนะคะหรือใจแสงธรรมชื่อเล่นว่าโอ อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์โดยกำเนิดค่ะ พบดร.ใจเพชรกล้าจนครั้งแรกเมื่อสามสิบปีที่แล้วที่ศรีษะอโศก อาจารย์เป็นพ่อผู้ให้จิตวิญญาณ และให้สัมมาทิฏฐิเป็นคนที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นักศึกษาได้เป็นจิตอาสา แพทย์วิถีธรรมและนักศึกษาวิชชาราม รหัส ห้าเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งสี่ห้า สังกัดสวนป่านาบุญหก ประจำที่รัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา การศึกษา ระดับปริญญาตรี พยาบาลศาสตร์ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา และ บริหารสาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท รัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผ่านหลักสูตรภาษาอังกฤษระดับสูงจาก Delaware Technical Community College วุฒิบัตรครูอนุบาลจาก University of Delaware ประกาศนียบัตรนักอ่านม่านตาจากสถาบันนักอ่านม่านตานานาชาติ นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ปัจจุบันเป็นนิสิตปริญญาเอก สาขาพุทธบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประวัติการทำงาน เคยปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ เคยเป็นหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสุขภาพโรงพยาบาลประคับ เป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลห้วยราช พยาบาลวิชาชีพประจำโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ ก่อนลาออกจากราชการแล้วย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบ อาชีพเป็นจิตอาสาที่ Geneseo Hospital Pennsylvania สหรัฐอเมริกา นักศึกษาเป็นคนขี้ทุกข์ เรื่องสุขภาพกายใจและยึดมั่นว่าถ้าหมดทุกข์หมดโรคหรือรักษาโรคหายแล้วเราจะเป็นสุข จนเมื่อได้มาเรียนรู้ทุกข์จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์และอาจารย์ดอกเตอร์ใจเพชร จึงทำให้เกิดเห็นถูกเห็นที่ถูกตรง อย่างเข้าถึงจิตวิญญาณ แต่ชีวิตก็ยังมีล้มลุกคลุกคลานปฏิบัติธรรมหลายปีก็ยังไม่มีมรรคผล เพราะไม่เข้าใจชัดเรื่องกรรม ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีของการเป็นจิตอาสาและนักศึกษาแพทย์นักศึกษาวิชชาราม ได้ผ่านการสอบเลื่อนชั้นทุกปีทั้งในและต่างประเทศ ได้เข้าค่ายสุขภาพและพระไตรปิฎกตามเกณฑ์ ทั้งค่ายใหญ่และค่ายย่อยรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ครั้ง นับจำนวนวันได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด วัน ทั้งนี้ไม่รวมการเข้าเรียนและเข้าค่ายออนไลน์ในช่วงโควิด สิบเก้า ของปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด การฝึกใช้ยาเก้าเม็ดไม่ใช่เรื่องง่าย ดิฉันต้องใช้เวลาถึง สี่ ปีเต็มๆ เพื่อเรียนรู้ภาวะร้อนเย็น หรือร้อนเย็นพันกัน แต่สุดท้ายพอตั้งใจปฏิบัติศีลเคร่งตามอริยศีลรักษาโรคของอาจารย์ พิสูจน์ได้ว่าโรคได้หายไปหลายโรค และได้มีโอกาสแบ่งปันประสบการณ์จากการเรียนรู้ชีวิตตน หลายครั้ง เช่น การประชุมสัมมนา การทำการบ้าน การบันทึกสรุปการเข้าค่ายพระไตรปิฎก เช่น ครั้งที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ การทำอาหารปรับสมดุล ปลูกพืชแบ่งพันธุ์สมุนไพร ล่าสุด ได้รับวิบากจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ดูแลตนเองแบบผสมผสาน และรักษาตามหลักการแพทย์วิถีธรรม จนทำให้โรคหายไปภายใน หก สัปดาห์ แนวคิดแพทย์วิถีธรรมเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน จากที่เคยเป็นคนที่ยึดอัตตาตัวตนมาก เจ้าเหตุผล ขี้โกรธ โมโห ถูกใจเจ็บ อาฆาตพยาบาท ไม่อภัย เป็นคนพาลโทษคนอื่นว่าเขาทำร้าย และอยุติธรรมกับเรา ทั้งทำกับคนที่เรารัก หรือคนที่เรารักไปทำดีกับศัตรูของเราในอดีตและปัจจุบัน ทำให้ได้รู้ว่าเป็นการผิดศีล และเป็นทุกข์ที่เบียดเบียนตนและคนอื่น เมื่อเปลี่ยนแนวคิด ความเชื่อเรื่องบาป และวิบากกรรม น้อมนำบททบทวนธรรมของอาจารย์แต่ละข้อ โดยเฉพาะสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา เพราะเราเคยทำมามากกว่านั้น แม้จะใช้ระยะเวลาในการเยียวยาเวลานาน แต่ก็ หายทุกข์ได้เป็นลำดับลำดับ เพราะมีหมู่มิตรดีที่ขุมทรัพย์ มงคล สามสิบแปด ช่วยแก้ปัญหาในครอบครัว เมื่อทำใจพร้อมรับ พร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา ทำให้ทุกข์คลาย เพราะให้อภัยตนเอง และผู้อื่นอย่างไม่มีอะไรค้างคาใจกับใคร แม้จะถูกเข้าใจผิดก็ตาม นักศึกษายังต้องฝึกเรียนรู้อย่างมีโยนิโสมนสิการของอารมณ์กิเลสในกายและจิตวิญญาณ ด้วยการปฏิบัติจรณะสิบห้า ตามหลักอริยสัจสี่หรือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของอาจารย์ โดยจะฝึกฝน ตน ให้ฟังมากคิดมาก ทำดีมากๆ อย่างรู้เพียรรู้พัก จนกว่าจะเป็นอเสขบุคคล ตอนนี้รู้เป้าหมายของชีวิต และเข้าใจชีวิตคนอื่นมากขึ้น เห็นโทษของการสะสมกิเลส มองเห็นประโยชน์ของการใช้บุญ ฌาน เผากิเลส เผาความอยาก ความยึดในอัตตาตัวตน และความไม่เที่ยงของทุกข์ ด้วยใจที่ผาสุก เพื่อให้สามารถ รักคนได้ทั้งโลก ด้วยการพัฒนาความรักให้มีมิติที่สูงขึ้น เพื่อตอบแทนบุญคุณศาสนา และอุดมการณ์ของครูบาอาจารย์ ผู้ที่ให้จิตวิญญาณ นักศึกษาขอถวายตน เป็นจิตอาสาจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และหวังว่า ผลงานวิชาการวิถีชีวิตชุมชนสาธารณโภคี ที่ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารทั้งในและต่างประเทศไปแล้วนั้น จะทำให้ผู้ที่ได้อ่าน และมีธุลีในดวงตาน้อย ได้มีดวงตาเห็นธรรม เข้ามาเห็นคนจนวรรณะเก้า บนผืนแผ่นดินพุทธในประเทศไทย ที่ใช้ศาสตร์พึ่งตน สอนและช่วยคนที่ศรัทธา ให้ได้มาเรียนรู้ทุกข์ และกำจัดทุกข์ที่ต้นเหตุ ตามฐานจิต ได้ทั่วทั่ว ทุกคน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ค่ะ
อนุโมทนากับพี่โอนะคะ พี่โอใจแสงธรรมค่ะ ท่านได้ภาคเพียรเรียนรู้และก็มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ และยังได้มาถ่ายทอดนี่ผ่านวิดีโอนี้ใช้เวลาผลิตงานนี้ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผลิตเองด้วยค่ะ เป็นความภาคเพียรของพี่น้องเราค่ะ เรามาลงมตินะคะว่าพี่น้องในห้องประชุมนี้อนุมัติให้พี่โอ ผ่านสอบจบการศึกษาอริยปัญญาตรีเจ็ดปีได้หรือไม่นะคะ ท่านใดคัดค้านขอเชิญยกมือขึ้นได้เลยค่ะ ไม่มีพี่น้องท่านใดคัดค้านนะคะ อนุโมทนาบุญกับพี่โอค่ะ พี่โอจบการศึกษาหลักสูตรอริยปัญญาตรีตามมติหมู่ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ในลำดับต่อไปจะเป็นทางภูผาฟ้าน้ำนะคะ ค่ะ ขอเชิญท่านต่อไปค่ะ
ครับ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ เจริญธรรมสำนึกดีใจไร้ทุกข์พี่น้องฝ่ายความผาสุขทุกท่านครับ ครับผมชื่อพีรพงษ์จันดีครับ ชื่อทางธรรมชื่อลินเขาครับ อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ สังกัดสวนป่านาบุญเจ็ดนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของภาคกลางนะครับ